เอาครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel แล้วก็แหล่พระร้อยสิบห้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้น้ำภาพแฟนคลับแฟนช่องมาแสดงความดีใจครับ หมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมาแอดเอ็นพาน้ำภาพแฟนคลับแฟนช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ แขนเป็นแขนพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเองก็ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะว่า สำนักไหนเขาแน่ อันนี้ของหมอดูตาทิพย์ครับงวดที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี่แหละหลังจากไม่ออก ก็มาแสดงความดีใจน้ำลบกับไป คุณพ่อเพิ่นว่ารูปแบบแนวทางงวดนี้เพิ่นมีแนวทางแน่นมสิต่องวดให้บ่ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตามชุดต่องวดของหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้องว่าสิต่องวดให้เลย รูปแบบแนวทางชุดต่องวดเสือออกมารูปแบบใดแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานเขาไปครับพี่น้อง ไปบอกรายสิย้ายห้างครับพี่น้องก็ไปบอกไปจากกับหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง
เปียงมาจะเปียงไม่ติดน้ำมาลัดทับป่าคน
มันละเขาอยู่ดีแล้วพอเนาะ
แม่น
ปลาปลากับแปดเนาะน้ำกับหนึ่งเนาะตีถึงมองปองปองพะโลเนาะ
โอ้ เอา มาหอดมาถึงพอดีมื้อนี้มาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเพิ่นครับอยู่ที่ครับผม
อ่ะสวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง
เขาเต็มๆเลย
FC ครับเป็นทางการครับพี่น้องครับ
อืม ครับ สวัสดีครับพ่อครับผมนะครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มาแตกคักเถอะละพ่อตรงๆเลยเนาะ
อืม แม่น
อืม ถ้ามัน เอาหนึ่งใส่นี่แตกหอดสามเนาะพ่อ
แปดสี่แปดหนึ่ง
เออ แปดสี่ศูนย์
แล้วก็แปดศูนย์
เออ ตัวสามตัวนี่นะเป็นหยังคือเอาศูนย์ใส่บัดนี้
อ่าบ่ซ้ำมานี่ ฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้สามเครือเก้า กล้วยสุก
เมื่อไรพ่อ
อ่า
คนนี้มาอยู่
โอ
ก็ไปตีใส่เก้าสี่เก้าสามไปสันตัว
้
อ่า
โอ้คงสุดท้าย
เออ
แต่ว่ามันเขาตั้งแต่งวดแรกพุ่นอ่ะ
เหมือนเป็นเขาชุดแรก แม่น
เออ
ต่องวดพุ่นอ่ะเลขเขาแล้ว
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างกันแล้ว
อืมครับผมอืม
พอกล้วยมาให้แล้วกินอิ่มเลยที่นั่นเรียกเขาแล้วจ้ะน่ะ
เนี่ยเขาเอามาให้นะ
อ๋อ
แต่มันพระได้พีบางอย่างนี่ ไปซื้อแปดหนึ่งเก้าศูนย์ในกูแนวสูว่าสมัน
ปัดเจ้อพี่น้องเงินบ้านเนี่ยนับได้พี่น้องเนี่ยนะเนี่ยบ่
เอ้า ไม่ยังพ่อนี่
เงินหมันละ
ได้ทีนี่
เออได้ทั่วจังซั่น
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ห้วย คันเก้าศูนย์อยู่บนมันก็สิบ่ถือหลายอยู่บ่
ว้าว
เก้าศูนย์มันออกอยู่ล่างซะ
เออ
ลอตเตอรี่ซื้ออยู่น่ะ
ครับผม ก็เลย
แปดหนึ่งมันบ่มี
โอ้มันไปออกบนมานี่
เออ
โอ้
บ่ทันได้นับเลยเงินน่ะ
บ่ทันได้นับเลยรับมาหมัด
แม่น
เข้ามาให้วางหันเอา
ๆโอ้ โอ้ยความอ่อนซ้อนน้ำคุณพ่อครับอยู่ซี่ครับนี่แหละสีโศกสีมัน
คนสิมัน
ของคุณพ่อเพิ่นยังเข้ามาแต่ต่องวดที่แรกคุณ
แม่นคาดว่าสิเข้าอีกอยู่
บอกเขาไปซื้อตัวใดหรอวะ
ฮะ
บอกเขาไปซื้อตัวใดแปดหนึ่งเก้าศูนย์นี่กูได้จี
เออ แม่น
ลอตเตอรี่มานี่ยุ่มหมด อืมโอ้
โอ้ยแต่ทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้องเราธรรมดาเลยพี่น้อง
ครับ
โอ้ยคันออกอยู่ล่างแปดหนึ่งมันสิม่วนอยู่
เออแห้งขี้เล็กจังมันบ่พ่อ
นั่นจะจังเนาะ
แม่น
อืม
เสียบไปออกบนซะ
อืม
ถ้ามันเอาหนึ่งใส่ให้ได้สามตัว
เออ
สี่แปดหนึ่งเลยเนาะ
เออ บัตรแปดบัตรแปดหนึ่งบัตรลงอยู่บัตรสี่บัตรคือบ่มีหนึ่งบัดนี้
อันนี้เอา ศูนย์ไปสิ
แปด
เนาะ
ฮะ
สี่แปดหนึ่งมันก็ซื้อไว้เบิดอ่ะ
แม่เพียงแต่ว่าเขาไปเอาศูนย์ใส่พี่น้องเลยเดี๋ยวเสียดายสามตัวแตกเลยเขาเนี่ยสร้างพื้นหายมากก็คือแปดสี่แปดศูนย์แปด
อืม
เก็บเอาปลาเก็บเอาเราได้แต่ตัวใหญ่
หนึ่ง
ครับ
ๆปลาน้อยอยู่อยู่อยู่
ปลาน้อยเพิ่นบ่
จังไดจังไปเป่งนะอย่าเป่งมามาลงมาหาให้ก็บ่ฟัง้
โอ น้ำไหล
ศูนย์ขึ้นนู่น
เออ
น้ำไหลมาทับปลาแต่ว่าได้แล้วตัวใหญ่ว่าซั่น
เออ ครับ
อืม
สากะชีเนาะ
เออ
น้ำมันก็สิเป็นหนึ่งตัวละแปดสี่แปดหนึ่งออกสี่แปดหนึ่งว่า
เออ ออกสามตัวเลย
โอ้ตาย
คันบ่คันบ่ศูนย์นี่เอาแตะน้ำลงมาใส่นี่มันได้แปดสี่หนึ่งเลยบ่พ่อ
แม่น
สามตัวแตกพี่น้องสามตัวแตกเลยแหละ
เออ เอออันนี้ก็เลยได้สองตัวแต่โอ้ยเกือบสามตัวเตะ
สามตัวเด้หน้าทางของเพิ่นบ่มันบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
เออ เออครับ
แปดสี่หนึ่ง
ฝันต่องวดยังพ่อ
ยังคักๆก่อน
<laughs> เอาคักๆก่อนนั่นวะโอ้
เอาไงไป
มันก็ฝันอยู่ล่ะว่าแต่บ่คักบ่ล่างมันเป็นล่าง
เอาเอาเอาเว้าเว้าฟังแหน่พ่อฝันจังได
อ่ะ
พ่อฟันจังไหนเมื่อคืน
ฝันว่าผู้หญิงมาหาอยู่
ฮะ
ก็คาดว่าคือสิได้
อืม
อืม
แต่มาเฮ็ดอีแกงอีหยังบ่วืดวาดวืดวาดใส่หน้า
เออ
แกงทั้งแกงคือท่งนี่ล่ะ
เออ
อืม
แกงบ่แกงยางพันน่ะ
โอ้สวัสดไปสวัสดมาน่ะ
แม่น
อืม
เสด็จคุณเมียขึ้นตีสองบ่รับเลย
โอ้
เอ้าแม่นหยังเอามาเฮ็ดจังซี่
แม่นยิ่งตีธงใส่ติ
ถือท่ง
อืม
บ่
มาแกงแต่คันตามลักษณะฝันนั่น
ครับ
มีโชคอยู่ดอก
โอ้คันลักษณะนี้
อืม
แม่
สิได้อยู่ว่าเถาะ
เออคันบ่ฝันเห็นเจ้าที่มาหานี่บ่ได้ดอก
เอ้าจั่งใดพ่อก็ว่าจั่งซั้น
เอาเจ้าที่แล้วมา
โอ้ผู้หญิงนั่นเป็นเจ้าที่ติ
แม่ต้นไม้ต้น
อืม
ต้นหน้าบ้านเนี่ย
แม่น
แล้วเชื่อเป็นห่วงมาใส่ได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ส่วนนั้นก็ผู้หญิงผู้นี้บ่มาที่ว่าอั่น
แม่น
อืม
แต่ว่าถือธงมาบ่คัก
จะบางวันนี้ถือธงมา
แม่นมาแกง
อืม
วืดวัดวืดวัดส่งบ่พอใจมันคือจังเฮ็ดประสดเฮานี่
ครับครับ
เออ
โอ้ผมเมียขึ้นสิเลี้ยงอยู่ดอก
อืม
เออ
เลยว่าสิเลี้ยงมัน
โอ้สิเลี้ยงอยู่ดอกที่พ่อว่า
เออ
<laughs> ได้แล้วก็สิเลี้ยงอยู่ดอกที่
โอ้แสดงว่าเพิ่นนั่นอยากได้นำเรา
คือสิแม่นสันตัว
<laughs>
<laughs>
ก็เลี้ยงสารพี่ละ
เออ
อยากมากินอยู่ศาลพุ่น
อ๋อมา
อยากมากินน้ำกันอยู่พี่ละ
ตั้งอยู่พี่อืม
อืม
เอิ้นมากินนำกันนี่เลยว่าติเอออันต้นไม้ใหญ่ๆต้นนี้บ่พ่อ
แม่
อ๋อคนไป
สองคนสามคนแล้วได้เห็น
ว่า
อืม
เอาคนก็มาเห็นติ
เออกลางเว้นนี่แล้ว
ติ เห็นแสกๆเลย
เออหนองคาย ขี่รถเก๋งมา
อืม
ขั้นบักงาม
ครับ
เบิ่งดวงแล้วก็คนมันหลายคือมื้อนี้ล่ะ
เออ
ครับ
แรงย่างได้สิกลับบ้านดูแล้ว
อืม
ย่างไปฮอดต้นไม้รถก็อยู่บังต้นไม้พอดี
เออ
ฝันเท่านั้น
อืม
ย่างกลับขึ้นมา พ่อ ถามแน่ว่าซั่นโทษเด้อเพิ่นว่าคนมีคนดูดวง
เออ เออ
ให้ถามเพิ่นแน่ว่าซั่นก็เลยว่าสิถามในดวงเอาใบนั่นนะ
เออ
ครับ
บ่ อันผู้ใดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใส่อ่านุ่งผ้าโจงกระเบนใส่ผ้าใบพาดเบี่ยงผู้หญิง
เออ
หัวยิ้มใส่สามย่อยย่อยโอ้เจ้าที่ดอก
ไอ้
เออ
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
เหี้ย
เออ
เพิ่นนำคุ้มครองตัวสิย่างไปกราบต้นไม้วับวับไปเลย
โอ้
กังเว้นแด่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 นี่
โอ
อื้ ม เราไม่ได้แท้เลยพ่อ
เออ
เจอจังๆเลยดิ
แม่
โอ้ ไล่เรื่อยไล่เรื่อยลงไปเลยดิ
แม่ เอ่อ
ฟ้าวไปเลยว่าเถอะ
เออไว้ไว้นี่ก็แม่นหลาน
เอ้า
มาจากหนองบัวลำภู
อืม
มานอนทรงราหู
อืม
ทรงราหูว่าสิปู่ ผู้หญิงใส่ผ้านุ่งโจงกระเบน
อืม
เขานอนเนาะเขามาแล้วเขาแจ้งเขาจังสิเมียนะ
เออ เออ
ครับ
นุ่งโจงกระเบนขี่รถมอเตอร์ไซค์ปืดปืดปืดมาจอดที่จึกว่าซั่น
อืม
นุ่งผ้าโจงกระเบน มึงสิให้หรือมึงบ่ให้เงินว่าซั่น
เออ
ไม่ เงินอีหยังบ่บาทนี่ว่าซั่น
เออ
สิให้มึงก็ให้เด้อว่าซั่น เหลือเบิ่งรถละสอง อย่างละ สองอย่าง
งวดนั้นไหม
สองหก เก้าสอง
อืม
มันนั่งกันนำแต่เก้าสองมันออกสองหก
อืมงวดก่อน
นั่นน่ะ
ครับ
อ๋อ
งวดก่อนนั่นพ่อ
เออโอ้ยปู่ขอโทษเด้อว่าซั่น มันหยังหั่นนี่ อันหลานดูดวงบ่ได้ให้เงินค่าค่ายปู่
อ๋อ
สิมาถามตี้ว่าซั่น
อืม
ศูนย์ให้วืดวืดว่าซั่น ก็เลยเอาเงินค่าดูดวงมาให้
ลืมซ้ำบ่
อืม
แม่น
นั่นเจอดีอีกแล้วพี่น้องเอฟซี
เออ
สองหกเก้าสองนั่งไปเอาแต่เก้าสอง
เออ
ช่องรถพัดบ่เอา
เอาหัวบ่เอาหัวลงอีก
บ่สองหกที่ทั้งหน้ามันออกทั้งหน้า
เออบ่เอาหัวลงแล้วสองหกเนาะ
อืม
แม่น
สองเก้าแต่เก้าสองบ่เอาเก้าเก้าสองหก
งวดนี้เพิ่นว่าตีธงเลยพ่อ
ฮะ
เพิ่นว่าตีธงติ
แม่นถือธงยางปืดปืดปืด
ธงสี่เหลี่ยมกับธงสามเหลี่ยมพอ
ธงคือจังธงวัดเนี่ยธงสีเหลือง
ธงสีเหลือง
อืม
ๆคือว่าท่าน ก็มาคือเจอ เพิ่นมาติดอันป้ายอยู่หั่นว่าท่านเอาธงไปขึ้นเพิ่นวัด
โอ้
ของอยู่หั่นบ่แม่นดอก
มันไม่เลขหรอก ว่า
บ่แม่นบ่แม่นกับธงดอกก็ต้องสิแม่น สิมาท่วงอยากกินติ
อื
โอ้ต้องแนวมีแนวใดแนวหนึ่งล่ะว่า
ม
เออ
ติ
งวดก่อนได้ก็บ่ทันเลี้ยง
ครับ
อืม
งวดนี้ก็สิให้กินอยู่ดอกว่าซั่นดอก
อืม วันนี้ตองวดพ่อได้ตัวไหนให้ตองวดไปก่อน
อืม
บ่ทันคัก
อ๋อบัตรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ก็ที่ผู้หญิงถือธงนั่นล่ะว่าติ
แม่น
เอา เอฟซีตีเอาเด้อครับผม
ก็สิแม่น
ถ้าตีเอาก็จะเป็นสี่สี่หนึ่งบ่
อืม
สี่สาม
สี่สาม
ไอ้ตีทรงมีสามสีเท่านั้นครับว่าคุณธงทรงชาติ
ครับ
เออ
หรือธงหยังก็ช่าง
เออ
อืม
แต่เป็นธงสี่เหลี่ยมมันเป็นธงสามเหลี่ยม
ครับ
ก็สิตีใส่สี่
สี่สาม
ผู้หญิงก็สิสามบ่สามก็สี่
อืม
โอ้เห็นว่า
ก็สิตีใส่เลขแต่มันบ่ทันชัก
โอ้เห็นว่าเบื้องต้นเอาไว้ก่อนคือ สี่ สี่ กับ สี่ สาม
แม่น
อืม
อืมอ๋อพี่น้อง
เอา
เอฟ ซีทุกท่านชัดเจนครับพี่น้องได้ตองวดแล้ว
เบื้องต้น ครับผม เออแต่ว่าเฮาก็ต้องมาย้ำอีกทีนึง
ย้ำอีกทีนึงคือเราครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พ่อเพิ่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองหามันแมนเนาะพ่อเนาะ
ก็เพิ่งฟันก็เพิ่งเลขออกเนาะ
เขาเรียกออกเมื่อวานนี่
เลขออกเมื่อวานเนี่ย ก็มาตามคุณพ่อรวดนะครับพี่ครับผมพ่อก็เลยฝัน
มากับมาเร็วโพดแล้วว่ะ
มาเร็วแล้วค่อย
แสดงความดีใจ
แน่
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
ได้ตองวดแล้วครับพี่น้อง ขอให้ขอมาก็จัดให้พอแล้วว่ะ
อืม สองตัว ฝันมื้อคืนนี้ว่าติพ่อ
แม่น ลุกขึ้นมาแล้วก็มาไต่ธูปไต่เทียนเพิ่นแล้วก็มาไหว้พระ ก็บ่ว่าสิให้เพิ่นจะมื้อแลงจะสิสั่งหัวหมู
โอ้
สั่งหัวหมูหัวไก่
สร้างหมูมาให้เพิ่น
ผลไม้ วันพุธมื้ออื่นก็สิเลี้ยงตั่ว
อืมโอ้มื้ออื่นวันพุธเนาะ
เนี่ย
พอดีได้มื้อเลี้ยงพอดี อ่าครับ เอฟ ซี ครับเบื้องต้นพ่อก็ว่าบ่ทันได้ชัดเจนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าอืม เห็นแต่มาถือธงแกงธงวืดวาดวืดวาดอยู่ว่าซั่น
มันเครียดว่าชัก
อืม
ครับ
มั่งป้าเนี่ยออกยุ่งหลายเลย
อืม
โอ้พ่อเอ้า พ่อบ่ทันได้ม้างตัวนี่
เฮ้ยบางทีมันหกตึงอยู่เนาะ
ทำความสะอาดซื่อๆ งูเขามาดูให้ว่าติ
เออ
เขามาดูหลายแขกก็ตื่นบ่ปัวคนพ่อ
ไว้
อืม
สิบ่ตื่นจังได
ว่าแต่แขกก็คนนั่งอยู่นี่ก็ตื่นนะครับพี่ครับผม
เอ้า โอ้ ของปลอมคือของจริงว่าซั่นคดก็มองอยู่
เออ เออ
เหมือนบ่ปลอมแล้ว
เออของแท้แล้วว่าติ
แม่น
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ชุดต่องวดมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพอเพิ่นให้มาต่องวดคือ สี่ สี่ และ สี่ สาม
หาซื้อไว้
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อเพิ่นนะ
ลอตเตอรี่มากก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันมันค่อยสิงามมันบ่พ่อ
แม่น
สามตัวสามสี่สี่บ่พ่อ
แม่นคิดว่าเลขคือสิเป่า
เอองวดนี้ว่าติ
อืม
แม่น
เอา
จับใส่กันกันไปสามสี่สี่พอเราไปพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เอา
พ่อหลุดออกมาได้เด้อครับพี่ครับผม
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุด มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดต่องวดหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับชุดต่องวดของเพื่อนครับพี่น้อง ตอนวันให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นฝันเห็นแม่ยิ่ง มายืนถือธงคุณพ่อเพิ่นก็ตีออกมาเป็น สี่ สี่ กับ สี่ สาม ถ้าแม่นผู้ใดมักสามตัวก็สาม สี่ สี่เป็นว่าเลขสงวันนี้สงสัยสิเป่าเพิ่นว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เพิ่นให้ต่องวดเอาไว้แล้วครับ
นี่ครับพี่น้องเป็นชุดต่องวด
ครับผม
แม่ยิ่งมายืนถือธงครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟัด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 ธงใส่เพิ่น พ่อเพิ่นตีออกมาจะเป็นสี่ สี่ สี่ สามส่วนสามตัวก็จะเป็นสาม สี่ สี่ชุดต่องวดนะพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับหลังจากไม่โชคไม่ใช่ไปแล้วหมู่บ้านนี้ วันนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นบอกว่าให้ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ซะก่อน หาเลขไทยมันหามันเป๋าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ โชคดีมีชัยอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ